สบายดี มื้อนี้เฮาก็มายามแฮ้วอีกแล้ว มันสิเป็นแนวใด โตนี้มันกำลังสร้างฮูสร้างฮอย สร้างอีหยังจักอย่าง แต่ตอนนี้แฮ้วหายไปไส แฮ้วหายพี่น้อง แฮ้วหาย บ้วงหาย อู้ หลุด หาบ้วงก่อน ขาดพี่น้อง จิบหายแล้ว บ้วงขาด เฮ้ย เฮ้ย บ่ได้แดก งานงอกเลย อู้ย จิบหายแล้ว อู้ ตาย คือขาดวะ โอ้ย บ่รอดแบบนี้ โตนี้ก็บ้วงหลุดไป โอ้ย เสียของ โตนี้มันยก มันดุดออก งานงอกแล้วพี่น้องเอ้ย ตาย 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 ตาย